Love you like I do. Guess I never had someone like. It's a drop top coupe. Said you wanna drive it down real soon. I just wanna love you, just wanna love you
อ้าวเทมเพลตสวยๆอย่างนี้ทำยังไงครับเพื่อนสนใจไหมครับ สงสัยไหมครับว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ก่อนอื่นนะครับผมมีเจตนาจริงๆ อยากจะมาบอกเพื่อนๆว่า เฟซบุ๊กเนี่ยสร้างสามารถสร้างรายได้ ทั้งผ่านทางวิดีโอยาวแล้วก็วิดีโอสั้นนะครับ นะเพื่อนๆก่อนอื่นไปดูก่อนครับว่าเพื่อนๆมีเมนูตัวแดชบอร์ดมืออาชีพหรือยังนะถ้าไม่มีไปที่สามขีดด้านบนนะแล้วก็หาคำว่าแดชบอร์ดมืออาชีพให้เจอนะครับ แล้วกดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปแล้วเพื่อนๆจะทำตามเงื่อนไขของเขานะครับ นะการสร้างรายได้ตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นนะครับ นะเพื่อนก็ไปดูกฎเกณฑ์ต้องได้ยังไงเท่าไหร่นะครับ เพื่อนต้องมีเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ ต้องไปเครื่องข้อมูลเชิงลึกครับโทษทีนะครับ แล้ว แล้วแล้วก็เลื่อนมาหาคำว่าการสร้างรายได้ครับ นะแล้วก็เลื่อนลงไปหัวข้อด้านล่างเลยครับโฆษณาใน stream นะครับ เพื่อต้องทำตามกฎเกณฑ์ตามนี้นะครับ ถึงจะสามารถรับรายได้ของเขาได้ คือ ให้เปลี่ยนเครื่องหมายจากเครื่องหมายตรงนี้เป็นเครื่องหมายถูกให้หมดนะครับ นะอันนี้ข้อปฏิบัตินโยบายก็คือกฎชุมชนเขาแหละนะครับ แล้วต้องมีห้า ห้าพัน user ผู้ติดตามนะครับ วิดีโอเข้าเกณฑ์ของเขานะก็คือหกสิบ นาทีเออโทษที หกหมื่น นาทีนะครับ แล้วก็แชร์วิดีโอเข้าไปห้ารายการนะครับ ภายในสามสิบวันต่อเนื่องนะครับ แค่นี้เองเพื่อนก็จะมีรายได้ วิธีการแชร์สามารถแชร์ได้สองช่องทางนะครับ นะช่องทางที่หนึ่ง ก็คือแชร์บนเฟซหลักเลยนะครับ ตรงคุณกำลังทำอะไรอยู่ ตรงไหนนะเนี่ยครับคุณกำลังคิดอะไรอยู่ ตรงนี้ได้หนึ่งช่องทาง ช่องทางที่สองผ่านเรียวนะครับ ผ่านเรียวนะผ่านเรียวก็ได้นะครับ ผ่านคลิปวิดีโอเรียว อ่ะทีนี้ประเด็นวันนี้ จะมาบอกเพื่อนๆว่า มันสามารถที่จะใช้ เทมเพลตในนี้ได้ในการสร้างวิดีโอขึ้นมาได้นะครับ อยู่ที่ไหนนะตั้งแต่ตอนต้นที่บอกไปอยู่ที่ไหนนะครับ เพื่อนๆไปดูนะมันอยู่ตรงนี้นะครับ เอ่อ นะครับให้เพื่อนกลับไปที่แดชบอร์ดนะไปหน้าหน้าหลักนะ แล้วก็มาที่เอ่อมาที่นี่ครับแดชบอร์ดมืออาชีพ นะแล้วก็กดไปที่การสร้างนะครับ นะมันอยู่ตรงหัวข้อการสร้างครับ นะครับอยู่หัวข้อการสร้างอยู่ด้านล่างครับเทมเพลตคลิปเรียวนะครับก็สามารถเลือกจากตรงนี้ได้เลยนะมีรูปแบบถ้าสมมุติกรณีเราจะใช้เทมเพลตของเครื่องมันนะ นะครับก็ดูสมมติอันนี้ห้าล้านใช่ไหมก็ขึ้นอยู่กับคอนเทนต์ของเพื่อนๆครับ แล้วก็เปลี่ยนรูปเอานะครับเปลี่ยนรูปกับวิดีโอในนี้เอานะครับ เป็นวิดีโอหรือรูปเอานะตาม ตามที่มันกำหนดมานะครับก็คือมีกี่อันก็ใส่ไปครับนะอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เราเลือกเข้าไปก่อนนะครับสมมุติเราเลือกไปนะครับ เราเลือกไปแล้วเราก็ออก นะประมาณนี้เลือกไปครับ เนี่ยเลือกไปมาให้มันเข้าให้มันเข้าแต่ละวิดีโอนะครับ ประมาณนี้นะครับ นะให้เข้าแต่ละอันแล้วก็เพื่อนๆก็กดใช้ได้เลยนะครับอันนี้เท่านี้เองเพื่อนก็มีวิดีโอสวยๆนะครับ ยกตัวอย่างผมเลือกอันนี้แล้วกันนะเทมเพลตนี้ใช้มีแค่หกอันนะครับก็ง่ายหน่อยไม่ต้องเลือกเยอะนะครับ ก็จิ้มไปครับ สมมุติจิ้มไปนะครับ จิ้มไปให้หกอันนะครับ ให้มันเต็มในช่องที่มันจะทำนะครับสมมุตินะนี่คือเป็นตัวอย่างสมมุตินะครับเสร็จแล้วกดถัดไปนะครับ อ่ามันก็จะมาเป็นวิดีโอที่เรากดเข้าไปนะอันนี้ผมไปทำเป็นตัวอย่างเฉยๆนะ เราก็สามารถใช้ทั้งภาพแล้วก็วิดีโอในเทมเพลตอันนี้ได้เลยนะครับแค่นี้เองเพื่อนก็จะมีวิดีโอดีๆอันหนึงแล้วก็ไว้โพสต์ในแพลตฟอร์มต่างๆได้แล้วนะครับก็เทคนิคดีๆอย่างนี้นะครับถ้าไงฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับชอบก็กดติดตามมาครับขอบคุณครับ